คุณผู้ชมคะมาดูคดีทางการเมืองกันบ้างนะคะความคืบหน้านะคะสำหรับวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแกนนำกปปสห้าคนนะคะสิ้นสมาชิกภาพการเป็นสสทำให้ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ในพื้นที่จังหวัดสงขลาและชุมพรภายใน สี่สิบห้า วันแล้วก็เลื่อนลำดับสสบัญชีรายชื่อภายใน เจ็ด วันด้วยนะคะวันนี้ทางองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์แถลงด้วยวาจาแล้วก็ลงมตินะคะหลังจากที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งส่งคำร้องขอให้วินิจฉัยว่านายชุมพลจุลใสนายอิสระสมชัยนายถาวรเสนเนียมนายพุทธิพงษ์ปุณกันและนายณัฐพลทีปสุวรรณต้องพ้นจากสมาชิกภาพการเป็นสสหรือไม่เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยถูกศาลอาญาพิพากษาลงโทษจำคุกในคดีการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มกปปส และศาลเนี่ยนะคะยังมีคำพิพากษาเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของนายชุมพลนายอิสระนายณัฐพลมีกำหนด ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาโดยศาลอาญาออกหมายจำคุกระหว่างอุทธรณ์ฎีกาและขังผู้ถูกร้องทั้งห้ารายที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งต่อมาห้ารายนี้นะคะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผู้ถูกร้องทั้งห้าคนถูกศาลอาญาตัดสินจำคุกแม้จะเป็นเพียงศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์ก็เข้าข่ายตามรัฐธรรมนูญที่บอกว่าสมาชิกภาพการเป็นสสต้องสิ้นสุดลงเมื่อต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังของศาลโดยที่ไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดก่อนนั่นทำให้สมาชิกภาพการเป็นสสต้องสิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่คือวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปค่ะ
ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุมาตรา หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด อนุมาตรา เก้า ใช้คำว่า เคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกเพราะกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริต หรือรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง อนุมาตรา สิบสาม ใช้คำว่า ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกแม้จะมีการรอการลงอาญา แสดงให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญมีเจตนารมณ์ให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดได้ด้วยเหตุผลหลายประการ ตามข้อเท็จจริงของผลแห่งคำพิพากษาที่แตกต่างกัน เมื่อข้อเท็จจริงแห่งคดีนี้เป็นกรณีตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด อนุมาตรา หก ซึ่งใช้คำว่า ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังโดยหมายของศาล โดยไม่มีคำว่าถึงที่สุดจึงมีความหมายว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องสิ้นสุดลงเมื่อต้องคำพิพากษาให้จำคุกเท่านั้น โดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดเสียก่อน
คำวินิจฉัยนี้นะคะก็ทำให้มีตำแหน่งของสสเขตว่างลงในพื้นที่เขตหนึ่งชุมพรและเขตหกสงขลาค่ะซึ่งก็ให้มีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ศาลอ่านคำวินิจฉัยก็คือวันที่ แปด ธันวาคม หกสี่ นะคะส่วนตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อที่ว่างลงให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรประกาศรายชื่อผู้ที่อยู่ในบัญชีลำดับถัดไปของพรรคการเมืองนั้นมาเป็นสสแทนค่ะ ในส่วนพรรคพลังประชารัฐคือนายต่อศักดิ์อัศวเหมนะคะส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็คือนายจักรพันธ์ปิยพรไพบูลย์นะคะนี่นะคะคุณผู้ชมคะคุณถาวรเสนเนียมค่ะให้สัมภาษณ์หลังจากที่ฟังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็บอกว่ายอมรับโดยหลักการค่ะแต่ไม่เชื่อถือในเหตุผลและดุลยพินิจเพราะรัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้ศาลพิจารณาคดีในสมัยการประชุมได้แต่จะไปขัดขวางการทำหน้าที่ไปประชุมของสมาชิกไม่ได้พร้อมตั้งข้อสังเกตการใช้ดุลยพินิจในการให้ประกันตัวการส่งคดีไปยังศาลอุทธรณ์ซึ่งในช่วงนั้นไม่น่าจะอยู่ในกระบวนการพิจารณา คุณถาวรยกตัวอย่างนะคะว่าถ้าหากมีสสยี่สิบคนถูกจับไปขังสักหนึ่งนาทีสสเหล่านั้นจะขาดการเป็นสมาชิกภาพก็จะมีการกลั่นแกล้งซึ่งแนวทางนี้นะคะขอความกระจ่างจากศาลรัฐธรรมนูญในการใช้ทัศนคติวิสัยทัศน์ในการมองการไกลสำหรับวงการการเมืองค่ะ และคุณถาวรนะคะยังได้นำบัตรประจำตัวสามใบมาแสดงก็คือบัตรประจำตัวสสสงขลาบัตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและบัตรสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเจ็บปวดมากค่ะสำหรับชีวิตนักการเมือง ที่การเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปีหนึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยห้าสิบสามปี ซึ่งคำวินิจฉัยทำให้ต้องพ้นจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทำให้พรรคมัวหมองคุณถาวรบอกว่าต้องขอโทษผู้ใหญ่ของพรรคที่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ด้วยอกระทม ด้วยความเจ็บปวด ที่ไม่มีคำบรรยายใดๆทั้งสิ้น ที่จะบอกพี่น้องพรรคประชาธิปัตย์ บอกกรรมการบริหารพรรค บอกบรรพบุรุษของพรรคประชาธิปัตย์ว่า ผมสิ้นแล้วซึ่งเกียรติยศที่จะเป็นสมาชิกพรรค ด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ต้องกราบขออภัยจริงๆที่ทำให้พรรคมัวหมอง ต้องกราบขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคที่ทำให้ท่านผิดหวัง